ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาโชว์ตู้เชื่อมทั้งหมด ตู้ตัดพลาสมาทั้งหมดที่เคยทำรีวิวไปนะครับ พอดีวันนี้มาอยู่ข้างหลังอู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยยังพอดีข้างหน้าเขาเทปูนกันอยู่ก็ มาจัดนะครับ คือจะมาอวดให้รู้ว่าที่ทำรีวิวไปคือผมซื้อจริง จ่ายจริงคือเป็นตู้ของผมทั้งหมดครับ ไม่ได้มีบริษัทไหนจ้างมาทำรีวิว ตู้แรกที่ผมทำรีวิวเลยคือนี่ครับ เป็นยี่ห้อมาซากิครับนี่ตู้แรกเลยนะครับ ตู้นี้ใช้งานหนักครับ ใช้งานบ่อยเพราะว่าเนื่องจากเป็นตู้ที่เล็กแล้วก็เป็นตู้ที่รับหน้างานบ่อยครับ คล่องครับ เวลามีใครมาเชื่อมอะไรก็จะใช้ตู้นี้เลยครับ เชื่อมหลังคายังไม่พังครับ ยังใช้งานได้ดี ซื้อมาร่วมๆ 2,000 นะครับจำไม่ได้แล้ว คุ้มค่าแล้วครับ นี่ก็น่าจะ3 ปีได้แล้วมั้งเนี่ยตู้เนี้ย ใช้งานเกือบทุกวันนะครับ วันละนิดวันละหน่อย บางวันก็ใช้เกือบทั้งวัน และตู้ที่2เป็นตู้ตัดพลาสมา ของยี่ห้อจากัวนะครับ จากัวที่จริงเขาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เด็ก มันไปเจอตามตลาดนัดมันก็เอามาแต่งครับ มันก็มาติดแต่งนี่ครับ ทุกตัว3ตัวของจากัวนะครับเนี่ย3ตัวของจากัว มีข้างล่างตัวนะครับตู้นี้เป็นตู้ตัดพลาสมา ตู้ที่2ครับ ก็ยังใช้งานได้ยังไม่พังครับ แต่ตู้เนี้ยผม ยังไม่ได้กล้าใช้เพราะว่าวันนั้นแมวมันเข้ามากัดกันและตู้มันหงายท้องและแมวมันอ้วกใส่มันเข้าไปในช่องผมกลัวแบบอ้วกมันเป็นน้ำจะไปโดนแผงวงจรข้างใน ผมก็เลยยังไม่กล้าใช้เดี๋ยวว่างๆว่าจะรื้อมาทำความสะอาด แล้วก็ที่3นี่ครับเป็นตู้อาร์กอนของจากัวเหมือนกันครับ จากัวนี่คือเด็กมันเอามาแต่งนะครับ เด็กมันบางทีมันมีเด็กอยู่คนมันชอบมาฝึกเชื่อมกับผม และบางทีมันไปเจอไอ้พวกนี้มันก็เอามาแต่ง นี่เป็นตู้เชื่อม อาร์กอนของยี่ห้อจากัวนะครับ แล้วก็ตู้ที่4ตู้นี้น้องสาวซื้อให้ในปีใหม่ครับ เป็นตู้เชื่อม MMA ครับจากัวเช่นกันครับ โดนชุดแต่งตระกูลเสือนี่3ตัวนะครับ <laughs> แมวเข้าไปอ้วกใส่ไม่เกรงใจเสือเลย แล้วก็ ตู้ ที่5เป็นนี่ครับโอ้ตู้นี้นี่ใช้งานบ่อยมากครับ ตู้มิก160ของยี่ห้อลองเวลใช้ทุกวันเลยครับตู้นี้ ตู้มิก160ของลองเวลนะครับ อันนี้เป็นตู้เชื่อม CO2 ตู้นี้ใช้บ่อยมากครับ นี่ครับ มันจะมีตู้ที่ใช้บ่อยอีก มันอยู่ข้างนอกครับ ตู้นั้นเป็นตู้เก่าผมไม่ได้ทำรีวิวไง ผมเอาเฉพาะตู้ที่ผมซื้อมาแล้วผมทำรีวิว ว่ายังอยู่ครบทุกตู้ ครับ ตู้ที่5แล้วก็ตู้ที่6เป็นนี่ครับ อันนี้เป็นตู้ AC/DC ครับตู้เชื่อมอลูมิเนียมเป็นตู้เชื่อมอาร์กอนเชื่อมอาร์กอนได้เชื่อมสแตนเลสได้ เชื่อม MMA ได้ครับพูดง่าย ตู้เชื่อม AC/DC นี่ตู้นี้จะเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ถังนี่ ถังไม่มีครับผมเอาไปฝากร้านช่างวัดเติมครับ ฝากเขาเติมครับช่างวัดก็ไปฝากเติมที่บ้านนาครับ ผมไม่ได้ใช้วิธีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเปลี่ยนบางทีเราไปได้ถังที่วาล์วไม่ดีใช้แป๊บเดียวหมด ตู้นี้เป็นตู้ AC/DC ครับตู้นี้ก็ใช้งาน ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่ครับแต่ก็ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งครับตู้นี้บ่อยเลยก็จะเป็นมาซากินี่อันนี้ทุกวันเลยครับนี่ ลองเวลแล้วก็ตู้สุดท้ายเป็นตู้ ตัดพลาสมาครับ คู่นี้นี่ตัวเล็กกับตัวใหญ่คู่นี้นี่ราคาไล่เลี่ยกันเลยนะเนี่ย โอ้พลาสมาคัด60ตัวนี้ระบบไพลอตแพงครับของลองเวลครับนี่ได้มาน้องใหม่ล่าสุดเลยครับ ตู้เล็กกับตู้ใหญ่นี่คู่กันในตู้ราคาพอๆกันเลยเนี่ย ตู้มิก60ว่าตู้มิก160ของลองเวลเนี่ยผมน่าจะซื้อมาราคา 17,000 ครับ ส่วนตัวนี้มันร่วม 16,000นะครับทอนแค่200ตีซะ 16,000กันแหละ ตู้เนี้ยไล่ๆกันครับตู้มิกจะแพงกว่านิดนึง แต่มาตอนเนี้ยผมเข้าไปดูรู้สึกว่าตู้มิกเนี่ยจะเหลือประมาณ 15,000 กว่าๆหรือ 16,000นี่แหละ ราคาไล่ๆกันเลยครับราคาสูสีกันครับ2ตู้เนี้ย นี่ครับก็รวม คลิป กองทัพ มาให้ดูครับนี่ครับพี่ใหญ่เราอยู่ข้างหน้าตัวจิ๋วกว่าเพื่อนเลย พี่ใหญ่เรา <laughs> พี่ใหญ่ หัวหน้าทัพอยู่หน้าเพื่อนตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยครับนี่ครับต้นฉบับของรีวิวผมเลยคือตู้นี้มาซากิไม่เคยงอแงเลยครับนี่ใช้งานคุ้มค่ามาก อู่ผมเนื้อที่กว้างโอ้โห ทำหลังคานี่ตัวเดียวเลยครับแล้วก็มีออกเสาเชื่อมเสาก็จะใช้ตู้มิกของลองเวลตัวนี้ช่วย แค่นั้นเองแล้วก็จะมีจากัวตัวล่างของน้องสาวที่ซื้อมาให้ตัวนี้ก็จะช่วยตัวนี้จะออกตะแกรงปูน นะครับก็ แล้วก็จะใช้ไอ้ตัวที่มันประจำอยู่ที่อู่ อยู่แล้วก็ ใช้ทำงานอยู่ประจำอยู่แล้วครับสำหรับตู้ MMA อันนี้มันเป็น <laughs> ซื้อมาก็ใช้งาน มันมีเครื่องหลักใช้อยู่แล้วแต่เครื่องหลักผมไม่เคยซื้อจาก Lazada ผมซื้อมาจากที่ร้านแล้วผมใช้งานจริงแล้วก็มันนานแล้วไงผมไม่ได้ทำรีวิวผมจะโชว์เฉพาะตู้ที่ทำรีวิว นี่ครับก็ ซื้อจริงครับซื้อจริงจ่ายจริง จนจริงเจ็บจริงครับ <laughs> นี่ครับยังอยู่ครบบางทีที่ผมถ่ายผมจะเอา ตู้บางรุ่นมาเปรียบเทียบหรือว่ายี่ห้อมาเปรียบเทียบเนี่ยคือหมายความว่าผมจะให้รู้ว่าของที่ผมทำรีวิวไปแล้วยังอยู่ครับ และใครอยากจะสอบถามว่า ยังใช้อยู่ไหมตู้นั้นเป็นยังไงยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะตอบและจะทำวิดีโอให้ดูด้วยว่าตู้ผมอยู่กับผมตลอดครับ ไม่เคยมีบริษัทไหนให้มาทำรีวิวนะครับ แต่ก็ สมาชิกก็เชื่อนะครับเชื่อเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยโกหกครับ ไม่มีบริษัทไหนมาจ้างทำรีวิวครับมีแต่โดนลักขโมยวิดีโอไปทำรีวิวให้ลูกค้าดูก็ไม่ว่ากันครับไม่เป็นไรผมเป็นคนง่ายครับ โอเคครับก็นำกองทัพตู้เชื่อมมาอวดกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ